สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ แปลงนี้พื้นที่ หกสิบ ตารางวาค่ะ มีศาลานั่งเล่นนะคะ มีพื้นที่จัดสวนหน้าบ้านค่ะ ถมแล้วนะคะ น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน แต่เป็นบ้านมือสองนะคะ อายุน้อยด้วยค่ะ เพิ่งสร้างมาแค่ปีกว่าๆเท่านั้น พื้นที่ หกสิบ ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอยในบ้าน สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีห้องโถง มีห้องครัว มีพื้นที่จอดรถได้หลายคันด้วยนะคะ มีพื้นที่ปลูกต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ จัดสวนหย่อมหน้าบ้านค่ะ สบายๆเลยทีเดียว ราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท มีบริการดำเนินการยื่นขอสินเชื่อให้ด้วยนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะ เดินทางเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้น การเดินทางที่สะดวกสบายค่ะ อยู่ในทำเลที่ดี อยู่ใกล้สถานที่ราชการ อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้า อยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้โรงเรียน อยู่ในแหล่งของชุมชน มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่ที่ตำบลมะเริง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมตัวบ้านนะคะ ติดต่อโทรคุยโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าไปชมแปลงจริงและอย่าลืมตรวจสอบเอกสารกันด้วย สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ